สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ตรงนี้ก็ สะพานนริศนะครับ ข้ามคลองมหานาคนี่ถนนจักรพรรดิพงศ์นะครับ ก็ แล้วก็ตรงนี้ถนนดำรงรักษ์นะครับ ตรงนี้มีร้านขนมจีนไหหลำ เชลชวนจิมเจ้าเก่านะครับ ร้านสุธาทิพย์นะครับ ก็มีอาหารหลายอย่างน่าสนใจนะครับ ของ ไหหลำนะครับไหหลำนี่คือไหหนานนะฮะก็ จีนกลางเรียกไหหนานก็เป็นเกาะที่อยู่ทางตอนใต้นะครับ ในอ่าวตังเกียก็อยู่ นอกฝั่งเวียดนามนะครับ อยู่แนวเดียวกับประมาณฮานอยอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวพามาชมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างสุธาทิพย์นะครับ ถนนดำรงรัก ก็ร้านก็ อังคารเปิดอังคารถึงอาทิตย์นะครับแปดโมงเช้าถึงบ่ายสามนะครับ ตรงนี้มีของเล่นเก่าๆขายด้วยนะครับ แล้วก็มีโต๊ะ นะครับสวัสดีครับ โหมี ล็อกที่นั่งคลาสสิกมากครับนี่ฮะ นี่ครับคลาสสิกจริงๆแล้วก็ มีตรงนี้ครับ เป็นโซนแบบ เหมือนร้านอาหารสมัยก่อนนะครับนี่ครับคลาสสิกจริงๆนะครับ แล้วก็โต๊ะกลม มีโต๊ะหินอ่อนด้วยนะครับอย่างนี้เป็นโต๊ะคลาสสิกเลยนะฮะ แบบร้านกาแฟร้านน้ำชาสมัยก่อนนะครับ ขนมจีนไหหลำนะครับหน้าเนื้อนะครับ เส้นจะแบบประมาณเหมือนเกี๊ยวหมี่ครับแต่ว่ายาวๆแล้วก็มีผักดองด้วยครับเป็นลักษณะอย่างหนึ่งที่ก็มีถั่วลิสงด้วย ครับ อันนี้น่าทานมากครับเมนูนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย อันไหนเอ่ย ยำจีนเนื้อเปื่อยเหรอ
อืมไม่ใช่ขนมจีน
ไม่ใช่ ต้องเป็นขนมจีน เอ๊ะในนี้มีเมนู เดี๋ยวไม่แน่ใจอาจจะอยู่อีกเมนูหนึ่งครับ อ๋ออันนี้แห้งเนื้อนะครับ นี่ครับ ขนมจีนไหหลำแห้งเนื้อ
ช่วงบ่าย
หกสิบกับห้าสิบบาทครับ
ช่วงบ่าย
หกสิบห้าสิบบาท
กินข้าวในป้อมอ่ะ
ป้อมตำรวจอะ
อันนี้ต้องทานกับน้ำกะปินะครับอันนี้น่าน่าสนใจนะเพราะว่า เอ่อ ของเวียดนามเนี่ยซึ่งอยู่แนวเดียวกับไหหลำเนี่ยก็ก็กินอย่างนี้เหมือนกันนะครับ มีลักษณะวัฒนธรรมหลายอย่างที่คล้ายกันนะครับ นี่ครับข้าวเนื้ออบนะครับก็ห้าสิบบาทนะฮะข้าวเนื้ออบอันนี้มันไก่เนื้ออบนะครับ นะครับมันไก่เนื้ออบ
ของพี่โอ
ส่วนอันนี้ข้าวมันไก่ล้วนๆนะครับมันไก่ไหหลำนะฮะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำจิ้มเนื้ออบครับ ก็ราคาประมาณห้าสิบบาทนะครับห้าสิบ อันนี้เป็นยำจีนเนื้อเปื่อยกับสดนะครับ
งั้นสั่งเลยค่ะเดี๋ยวรอ
ด้านบนเนี่ยจะเป็นเนื้อเปื่อยนะครับแล้วก็ด้านล่างขาวๆจะเป็นเนื้อสด แล้วก็มีถั่วด้วยครับนะ
อ่าอย่าบังอย่าบัง
อันนี้ทานกับน้ำจิ้มกะปินะครับ คล้ายๆกับ ขนมจีนหน้าเนื้อเมื่อกี้นะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยข้างล่างจะเป็นผักแทนไม่ใช่ไม่ใช่ของ ไม่ใช่เป็นเส้นขนมจีนครับผม นี่ครับกำลังคลุกอยู่เลยครับ ดูไปก็เหมือนเส้นสปาเกตตี้นะฮะสปาเกตตี้เนื้ออบ
แต่เป็นข้าวมันข้าวมันหมูอบ
ซึ่งโซบะแล้วนะ
ของที่
คือพี่ก็ไม่รู้พี่จำไม่ได้สลิม อ๋อเหรอเป็นผู้รถ พี่ปาไม่มา
นี่ครับ
เหงาเลยเดี๋ยวพี่ปาไม่มา
เอามา มีทั้งเนื้อสดเนื้อเปื่อยนะครับ ลองชิมดู
ฝนมาเปล่า
ไอ้ฝนมา
อ่ะชิมเลย
เมื่อคืนนางคนฟ้าดิน
ชิมเนื้อเปื่อยก็เอ้ยเนื้อสดก่อนครับ
เดี๋ยวนั่งนี่ก็ได้ค่ะเออ
ลองจิ้ม น้ำจิ้มกะปิ
น้ำซุปไงเมื่อคืนนี้พี่เจนนางคนฟ้าดิน
เป็นน้ำจิ้มกะปิ
นางเอาหมอนวาง
ใส่เปรี้ยวๆ
แล้วแกก็ขำ
อร่อยดี
ขำแบบขำอะไรไม่รู้จำไม่ได้หัวเข่าคุบปุ๊บหัวโขก
ลองเนื้อเปื่อยจิ้มดูครับ
บ้านเลยทีนี้
ทำไมอ่ะ
ได้ยินถึงข้างล่างอ่ะจนคุณยายต้องวิ่งขึ้นมาหัวโขก
อ๋อ
ขำอะไรก็ไม่รู้แล้วเหมือนก็แบบคือแบบเออสะดุด
เพราะว่าไหหลำเนี่ย
ดังมาก
แล้วร้องไหม
ร้อง
มีวัฒนธรรมหลายอย่างที่ใกล้กับเวียดนามเนี่ย
พอนั่นเสร็จแล้วสงสารลูกแล้วแบบ
อย่างเช่นการทานเนื้อนะครับนิยมทานเนื้อแล้วก็
ว่าเลยมือไว
การทานกะปินะ
วิ่งกันทั้งบ้านเลยเปิดประตูแทบไม่ทันเลย
ทีมทีมไว้พาเก้าวัน วันนี้มากับพี่อิฐสองคน
ใช่
อร่อยดีครับน้ำจิ้มกะปินี่เอกลักษณ์เลยครับอร่อย ขนมจีนไหหลำ
ระวังหลัง
หมูครับ น้ำนะ
สดอ่ะ
ใส่ผักดองนี่น่าสนใจเลยครับเนี่ยผมเพิ่งไปทานที่เวียดนามเหนือมาที่ตลาดบางหาเนี่ย คล้ายอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็มีผักดองมาด้วย
เออเดี๋ยวถาม
น้ำจิ้มเนื้อ
ขนมจีนไหหลำแห้งหมูนะครับเป็นแบบหมูอบ แล้วก็ทานกับ น้ำจิ้มกะปิเช่นเคยครับ หมูอบถั่วลันเตานะครับน่าได้อิทธิพลมาจากอาหารฝรั่งนะครับแล้วก็ ไหหลำนี่นะครับคนไหหลำเนี่ยก็ได้ขึ้นชื่อว่าเป็น ทำเชฟอาหารฝรั่งมาแต่แรกๆด้วยเหมือนกันนะครับ หมูอบถั่วลันเตาครับ นี่เป็นสตูลิ้นนะครับ ก็เป็น ลิ้นวัวหั่นบางๆนะครับ แล้วก็มาในซอสแดง
ที่นึกอยู่ว่า
มีถั่วลันเตาด้วยครับ ก็เป็นซอสแบบซอสสตูฝรั่งแท้ๆครับ
อ๋อ